นักร้องหนุ่มหล่อไมค์ พิรัชต์โพสต์ข้อความเดือดบน X สร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลด้วยข้อความที่ระบุว่า ดูดีจังเลยนะสร้างภาพเก่งสุดแล้วทำคนอื่นโดนด่าเหยียบคนอื่นให้ตัวเองสูงขึ้น แต่ก็สูงได้แค่นั้น และรู้ดีอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรจะตั้งใจหรือคึกนึกสนุกโดยไม่ใช้สมองคิดก็ให้มันพอดีนัก ข้อความที่ดูเหมือนจะเปรียบเปรยถึงใครบางคนสร้างความสงสัย ให้กับแฟนๆและชาวเน็ต เป็นอย่างมาก หลายคนพยายามคาดเดาว่าใครคือเป้าหมายของข้อความนี้จนกลายเป็นกระแสไวรัลในทันทีล่าสุด ไมค์ พิรัชต์ได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่โพสต์ข้อความดังกล่าว พร้อมทั้งเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักกับน้องหมีเนยในงานแฟมมีตติ้งและพูดถึงเรื่องการดูแลตัวเองอย่างละเอียด โดยเฉพาะการสตาฟหน้าที่เขาตั้งใจจะรักษาไว้ให้คงอยู่ตลอดไปเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ จึงทำให้เกิดมุมมองที่หลากหลายจากชาวเน็ต และนำไปสู่การวิเคราะห์ต่างๆ นานาที่น่าสนใจไม่น้อย หัวข้อประเด็นที่ 1 ไมค์ พิรัชต์เผยสาเหตุโพสต์เดือดป้องกันตัวเองจากการถูกบูลลี่ ไมค์ พิรัชต์เปิดเผยถึงสาเหตุที่โพสต์ข้อความเดือดบน X ว่า เป็นเพราะความอัดอั้นตันใจที่สะสมมานานหลายปีเขาถูกบูลลี่ และถูกกระทำต่างๆ โดยที่เขาเลือกที่จะนิ่งเฉยแต่สุดท้ายแล้วเขารู้สึกว่าดาราไม่ใช่ขยะของสังคมที่ทุกคนจะทำอะไรก็ได้เขาจึงตัดสินใจออกมาปกป้องตัวเอง และสู้กับการถูกกระทำไมค์กล่าวว่า เขาโดนบูลลี่มานานหลายปีเขา พยายามเมินเฉยมาตลอด แต่สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวเขาต้องการสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเอง ในฐานะคนของประชาชน แต่ไม่ใช่ขยะของประชาชน เขา entertain ให้พวกเราไม่ใช่ให้พวกเรามาด่าทอบูลลี่ เขาจึงออกมาปกป้องตัวเอง เขาเล่าถึงความรู้สึกที่ถูกคอมเมนต์และข้อความรุกล้ำความเป็นส่วนตัว โดยบอกว่ามีจำนวนมาก แต่ไม่อยากจะพูดถึง เพราะเรื่องมันจบไปแล้ว เพื่อนๆของเขาแนะนำให้ไม่สนใจคำพูดพวกนั้น เพราะชีวิตของคนเหล่านั้นไม่มีอะไรดี จึงอยากจะดึงเขาไปอยู่กับพวกเขาแต่เขาจะไม่ไปเขาจะอยู่ในที่ของตัวเอง และเขาตัดสินใจที่จะไม่ฟ้องร้อง เพราะเสียเวลาและเหนื่อยแต่เขาจะสู้และไม่เป็นเหยื่อของใครอีกต่อไปเขาจะเป็นผู้ล่า หัวข้อประเด็นที่ 2 ความสัมพันธ์กับน้องหมีเนยและมุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับการจับคู่จิ้น ไมค์ พิรัชต์ได้ร่วมงานแฟมมีตติ้งกับน้องหมีเนยเขาแสดงความชื่นชอบ และความรักที่มีต่อน้องหมีเนยอย่างเปิดเผยเขาเล่าถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างเขาและน้องหมีเนยเช่นการพูดคุยกันด้วยภาษาเกาหลีการชวนกันไปกินข้าว และเหตุการณ์ที่น้องหมีเนยนั่งเงียบจนเขาตกเก้าอี้บนเวที ซึ่งเขาอธิบายว่าเป็นเพราะความน่ารัก และ feeling ในขณะนั้นเขาชี้แจงสถานะความสัมพันธ์อย่างชัดเจนว่าเขาเป็นหมีไมค์พี่ชายของหมีเนยไม่ได้เป็นอะไรเกินกว่านั้น อย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตยังคงวิเคราะห์ และตีความความสัมพันธ์ของทั้งสองคนไปต่างๆ นานาบางคนมองว่าเป็นการสร้างกระแสบางคนมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารัก และบางคนก็โยงไปถึงดาราคนอื่นๆ อย่างอังอังแน็ก-กามินและจินรถแห่ทำให้เกิดการจับคู่จิ้น และความคิดเห็นที่หลากหลายไมค์จึงตัดสินใจพักไลฟ์ประมาณ1อาทิตย์ เพื่อดีท็อกซ์ตัวเองจากกระแส ข่าวและความคิดเห็นต่างๆ ก่อนที่จะกลับมาไลฟ์อีกครั้ง หัวข้อประเด็นที่ 3 ไมค์ พิรัชต์กับการดูแลตัวเองและสตาฟหน้า ไมค์ พิรัชต์เผยถึงเป้าหมายการดูแลตัวเองที่เขาต้องการ สตาฟหน้า ให้คงอยู่แบบนี้ตลอดไปตั้งแต่เด็กๆเขาชอบแวมไพร์และเขาเริ่มดูแลตัวเองมาตั้งแต่อายุ 10 ขวบ ด้วยการทาครีม และปัจจุบันก็ให้ความสนใจกับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อช่วยชะลอความแก่เขาบอกว่าเขาเขียนคิ้วก่อนนอนทุกคืน เพื่อให้มั่นใจว่าแม้ในฝันเขาก็ยังหล่ออยู่ ซึ่งเป็นความคิดที่เขาคิดเองไม่ใช่การอ้างงออิงจากละครไทย แม้จะมีคนมองว่าเป็นเรื่องตลกแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในเรื่องรูปลักษณ์และความมั่นใจในตัวเองของเขา สรุป จากเหตุการณ์ทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงหลายมุมมองตั้งแต่การแสดงออกถึงความอึดอัดใจ และการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองของไมค์ พิรัชต์ไปจนถึงความสัมพันธ์กับน้องหมีเนยและการตีความต่างๆ จากมุมมองของชาวเน็ตรวมถึงการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการดูแลตัวเอง และรักษาความงามทำให้เห็นถึงความเป็นคนหลายมิติของไมค์ พิรัชต์และสะท้อนให้เห็นถึงกระแสสังคม ออนไลน์และการใช้โซเชียลมีเดียในปัจจุบัน